สวัสดีจ้า แซ่บแบบมัมมาแล้ว มามา มื้อนี้พามากินยำขนมจีนใส่หมูสามชั้นนะคะ เนาะ วันนี้ติ๊กใช้เส้นสีชมพูนะคะ ที่เหลือวันนั้นแหละเนาะ เฮ็ดกินผู้เดียวเด้อค่ะ เคิ่งห่อยังเหลือนะ เหลือได้หลายส่ำนี่ คิดเบิ่งติล่ะนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เส้นขนมจีนอบแห้งแซ่บแบบมัมนะคะ อันนี้ติ๊กใช้สีชมพูเนาะ มาค่ะ มากินก้อยขนมจีนนำกันนะคะ ภาษาลาวเฮาก็ก้อยขนมจีนใส่หมูสามชั้น ภาษาไทยก็ยำขนมจีนค่ะ มาจ้ะ มากินแซ่บๆนำกันเลยจ้า สวัสดีจ้า แซ่บแบบมัมมาแล้วเนาะ เพิ่งเลิกงานค่ะ วันนี้เป็นวันอังคารนะ คลิปอาจจะลงพรุ่งนี้นะคะ วันพุธเนาะ วันนี้เป็นวันอังคารนะคะ ติ๊กก็ยำขนมจีนหรือว่าก้อยข้าวปุ้นบ้านเฮานะคะเนาะ ติ๊กใส่เส้นสีชมพูที่ติ๊กลวกมื้อที่กินกับตำบักหุ่งไก่ย่างนั่นแหละค่ะ มันเหลือ ติ๊กก็เลยเอามาก้อยนะคะเนาะ หรือเอามายำกับหมูสามชั้นนะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่ คำแรกแหกหมาน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะจ๊ะ ไปค่ะ มาซิมเบิ่ง ละมุน <laughs> มาค่ะ ผักก็ได้ผักสลัด สลัดแก้วนะคะ ผักบ่หลายเนาะ วันเสาร์ว่าสิไปร้านไทยค่ะ ค่ะ อยากให้ดูชัดๆ เส้นสีชมพูจ้ะ เห็นไหม แคบหมู แคบหมูของเยอรมันนะจ๊ะเด้อ มื้อหลังสิมารีวิวน้ำพริก ฝนตก ลมแฮง ยืนถ่ารถเมล์อยู่ ว่าแม่นจะปลิวมานำรถเมล์ นำสายฝน ทั้งลมทั้งฝน เป็นตาย้านตาย้าน คิดในใจ โอ้ย ฮอดบ้านบ่น้อกู ฮอดบ้านบ่น้อกู ใครสนใจนะคะ อยากซื้อไปลองชิมดู ความแซ่บหลักสิบเด้อ หนึ่งห่อ 35 สามห่อ 100 จ้ะ ที่เมืองไทยนะ ยุโรปติ๊กก็ส่งนะคะ ขนาด 200 กรัมเด้อค่ะเด้อ เก็บได้นานเป็นปีค่ะ นะ บ่ต้องย้านเสีย มีให้ดู มีให้ดู รอแป๊บนึง อันนี้สีขาวค่ะ นี่นะ แบรนด์เดียวกัน ชื่อเดียวกันกับช่องของติ๊กเลยนะคะ นะ ผู้ใดสนใจกะทักได้เด้อจ้ะเด้อ ทาง YouTube ทาง Facebook เนาะ คอมเมนต์ไว้เลยค่ะ เดี๋ยวติ๊กตอบนะคะ ถ้าใครสนใจนะ แซ่บ แซ่บหลาย มาฮอดเยอรมันกำลังเฮ็ดงานนะคะ เนาะ อาทิตย์แรกของการทำงาน วุ่นวายนิดๆ พยายามไล่เยี่ยมเพื่อนอยู่เด้อค่ะเด้อ อย่าเพิ่งเครียดให้กันเด้อจ้ะ เพราะว่า <laughs> เพิ่งฮอดบ้านเนาะเนาะ <laughs> ไปช้าแต่ไปแน่นอนค่ะ นะ โอเคนะคะ คลิปนี้ติ๊กจะฝากไว้ไม่นานเนาะ ขออนุญาตกินต่อนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปว่าติ๊กจะพาทำพาทานอะไรนะคะ หรือพาไปไหนเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า อีกจะค่ำนะ มันแสบอยู่